ค่ะ วางไมค์ชั่วคราวนะคะ เพื่อมาโชว์สเต็ปสุดพริ้วในงานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาลีลาศชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองคู่จิ้นแห่งบ้าน เอ เอฟ เก้า ค่ะ ไอโซและไบรท์และเนสนะคะ ก็ไม่ทำให้แฟนๆ ร่วมงานผิดหวัง เมื่อทั้ง สี่ คนออกลีลาสุดมันแบบไม่มีใครยอมใครค่ะ
แข่งขันกีฬาลีลาศ
นอกจากนี้นะคะ คุณวัลลภ เจียรวนนท์ อุปนายกสมาคมลีลาศและประธานจัดการแข่งขันก็เผยว่าอยากให้เยาวชนเนี่ยได้มีส่วนร่วม และอยากจะให้มาเชียร์กันที่สนามเยอะๆค่ะ
ปีนี้นั้น ความพร้อมแล้วก็นักกีฬาที่จะมาแข่งนั้นเนี่ยก็มีมากนะครับแล้วก็จะมาจาก ต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศด้วยกัน นะครับส่วนในประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ย ผมคาดว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ จังหวัดด้วยกัน ซึ่งอันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ากีฬาลีลาศเนี่ยนะครับเป็นกีฬาที่ เริ่มนิยมมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปีนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ก็อยากจะเชิญชวน ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับอย่าชมแต่ในโทรทัศน์อย่างเดียวอยากจะเชิญชวนมาดูของจริง
ก็เดี๋ยวขอเชิญชวนทุกคนนะคะสำหรับวันที่
อ่า
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ เป็นการแข่งขันกีฬาลีลาศค่ะ มีพวกเรานะคะ Bright เนสแล้วก็โซ่ไอซ์ค่ะไปร่วมแข่งในวันนั้นนะคะ
ครับผม
ร่วมกับนักกีฬามืออาชีพเลยแล้วไปให้กำลังใจเราเยอะนะคะ
ใช่ครับ
วันนั้นมีการประกวด
มีการประกวดกองเชียร์ด้วยใช่
กองเชียร์ด้วยใช่ค่ะ
ก็เตรียม prop ไปเยอะๆคิดโชว์ไปเยอะๆเลยนะครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
เกณฑ์คนมาให้เยอะเลยฮะมาสักสองสามรถบัสเลยครับผม
ใช่ บัตรราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
<laughs> อ่าครับ
อย่าลืมมาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ
เย้
ก็ดีใจครับที่ได้มาเต้นลีลาครั้งแรกก็ ตื่นเต้นครับสนุกที่ได้ทำอะไรใหม่ๆครับผม
สำหรับมหาวิทยาลัยไหนๆส่งนักกีฬามาเข้าแข่งเนี่ยก็ส่งกองเชียร์มาด้วยเลย รับรองว่ากองเชียร์คนไหนที่เชียร์ได้แบบได้ใจที่สุดก็ได้รับรางวัลไปเหมือนกัน
ทั้ง สี่ คนจะเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อสร้างสีสันในการประกวดที่จะเริ่มเปิดฉากในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ ที่อาคารเวทหนึ่ง ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง อย่าลืมไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจพวกเขากันค่ะ